สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ นี่คือ pokemon black2 นะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะเดินทางในเมืองอ่า Black City นะครับ ตรงนี้นะ แต่ว่าตรงนี้ก็ต้องมาคุย quest กันนิดนึงนะครับ ตรงนี้มีเพื่อนเราอยู่ ผมเปลี่ยนท่าของ คิวเลมนะครับ เป็นอ่า Dragon Claw นะครับ แล้วก็ Ice Beam นะ ก็โดยรวมก็ใช้ได้เยอะขึ้นครับ เดี๋ยวผมไปรักษาโปเกมอนก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้ท่าท่าของคิวเลมใกล้หมดนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เวลาประมาณตีสองนะครับ ก็เสียงดังไม่ได้นะ ผมนอนไม่ค่อยเป็นเวลาครับ แล้วก็คือบางทีก็ขี้เกียจอัดคลิปด้วย แต่ว่าจะพยายามอัดคลิปให้ได้ทุกวันนะครับ จะพยายามลงทุกวัน ดูที่นาฬิกานะ ตอนนี้ก็จะเป็นตีสองสี่นาทีนะครับ ดูตรงนี้ก็ได้เนี่ยนะครับ วัด เพื่อนบอกว่าวัดนะครับ I want to challenge her or anything in the abyss rune. See you prove you can have it. ท่า dive นะครับ เอาไว้ เอาไว้ลงไปหาซากปรักหักพังในน้ำอะไรประมาณนั้นมั้งนะครับ Dive Have Pokemon no can dive ocean floor. This is my I have found my sister Poleon. I should say Leopard. Hey โอเคใช่ออก Let Let's see who Aspertia Strongest Pokemon อ๋อโดนท้าสู้นะครับตอนนี้ เพื่อนเราถามว่ามาดูกันว่าใครเป็น มาดูกันว่าโปเกมอนแห่งแอสเพอร์เทียคนไหนเก่งสุดนะ อะไรอย่างนี้แบบประมาณนี้นะครับ Go get them guy เอาละครับ การ battle เริ่มขึ้นแล้ว ตอนนี้ผมก็เอา อ่า ไนท์ขึ้นหน้าอยู่นะครับ มาฟาร์มเลเวลนะ เลเวลหกสิบสองครับ น่าจะสู้ได้ไม่ยากนะ เราเลเวลเจ็ดสิบสองนะครับ เดี๋ยวเราลำ Swords Dance ไปก่อนนะครับ โดน Aerial Ace ครับ อ่ะเดี๋ยวเราดำ Swords Dance สักสามครั้งดูครับ ติด Confuse นะครับ แล้วมันทำร้ายตัวเองแรงมากนะ เพราะว่าเราติด Confuse นะครับ Iron Head ครับ คือผมกะว่าจะโจมตี ในหลายๆ turn อยู่นะครับอัพฟลายก้อนครับ เพื่อนเรามีฟลายก้อนเลยนะ เป็นตัวที่เท่อยู่ครับ เป็นธาตุมังกรบินนะ โอ้ยติด อันนี้ติดอะไรนะ ติด confusion ครับ ติดมึนโมติดมึนงงนะ ก็ค่อนข้างแย่ครับ เดี๋ยวเราส่งคิวเลมมาฟาร์มเวลนะครับ Ability Terra Volt ครับ ผมไปหาข้อมูลมา Ability Terra Volt มัน มันงงๆอยู่นิดนึงนะครับ แต่ว่ามันก็คงใช้ไม่ยากหรอกนะ Electros ครับ ตัวอะไร อ๋อ อันนี้เป็นธาตุอะไรนะ ไม่รู้สิ โจมตีไปเลยครับ Dragon Claw ครับ เราเป็นธาตุมังกรครับ เราก็แพ้มังกรนะ เพื่อนเพื่อนใช้ Full Restore นะครับ เราก็โจมตีไปเรื่อยๆนะครับ ไอตัวนี้มันมี Lift Over แล้วนะ มันเด้งเลือดมาครับ นิดหน่อย ซีมิเซจครับ น่าจะตัวพืชปะ สู้ต่อเลยครับ อ่า เป็นลิงธาตุพืชนะครับ สู้เลย ธาตุน้ำแข็งชนะธาตุพืชนะครับ ต่อไป บอฟาบอฟาอันเป็นวัวครับเป็นควาย เป็นควาย buffalo แปลว่าควาย Dragon Claw ครับ โอ้ย Heat Charge แรงมากครับ Dragon Claw ครับ ตอนนี้ตัวเราก็น่าจะแพ้อยู่หนึ่งธาตุนะ คิวเลมเรา แพ้ในส่วนของเอ่อ ธาตุต่อสู้นะครับ เป็นน้ำแข็งนะ น้ำแข็งแพ้ต่อสู้นะครับ สู้ต่อครับ ซัมมูรอดนะ อันนี้ก็ Fusion Bolt ครับ อ่า เอาสายฟ้าโจมตีน้ำนะ ก็ basic basic ครับ สายฟ้าชนะน้ำอยู่แล้ว โอเค ได้เงินมา หกพันสี่ร้อย นะครับ เยอะมาก Glad you are my friend เพื่อนเราไปแล้วนะครับ ก็อ้าวโอเค ผมคิดว่าจะไม่มีใครมานำทางนะ คนนี้อาจจะมานำทางแล้วครับ เป็นซินโซลินนะครับ Let me get to point. I have paper that Lord Ghettis left behind. You can read the ancient Abyssal Rune script in the Abyssal Rune. As my own small little way Aton read them you. Now read Abyssal Rune script. Just make sure you know reach Abyssal Rune by using drive in Andela Bay. โอเค เราต้องจำไว้นะครับ เราต้องไปดำน้ำที่ Andela Bay นะครับ You must write down shipper you find in the Abyssal Rune by yourself. โอเค เราต้องไปสำรวจเอ่อซากปรักหักพังนะครับ Abyssal Rune เดี๋ยวเรารักษาโปเกมอนก่อนนะครับ แล้วเราก็ไป Andela Bay นะ ไปดำน้ำอยู่แถวนั้นครับ ตอนนี้ก็ยังคงไม่ใช่ เราคงจะไม่ได้ไปเอ่อ Black City หรอกนะครับ ตอนนี้ผมว่าต้องไป Andela Andela Bay นะครับ มันก็จะอยู่แถวๆนี้นะครับ อันนี้คืออะไร อันนี้ Marine Marine Tube ครับ Andela Bay อยู่ทางนี้นะ เราก็เดินทางไปกันครับ ไปหา Abyssal Rune นะครับ เดี๋ยวเราฉีด Repel กันก่อนนะครับอ๋อเดี๋ยวเราลืมลืมเรียน Dive เลย ยังไม่ได้เรียนเลยนะครับ เราก็จะเรียนให้กับ เรียนให้กับโกดักนะครับ เรียนแทนท่า Hydro Pump นะครับ เพราะว่าตัวนี้นี่ใส่ใส่ท่าไปสี่ท่าเลยนะครับ ใส่ เอช เอ็ม อย่างเดียวเลยนะโกดัก นี่นะครับ Surf Waterfall Dive Strength นะครับ Strength นะ แล้วก็น่าจะต้อง Repel กันนิดนึงนะ อ่า Max Repel ครับ เหลืออยู่สิบขวด อ่า น่าจะไปซื้อเพิ่มนะครับ ตอนนี้เราค่อนข้างน้อยแล้ว เดี๋ยวผมมาซื้อ Repel เพิ่มก่อนนะครับ เงินเราตอนนี้เหลือเท่าไหร่เนี่ย อ้อ เหลืออยู่ประมาณห้าแสนนะครับ เยอะมาก Full Restore เออเดี๋ยวเรามาซื้อ Hyper Potion เพิ่มด้วยก็ดีนะครับ อ่ะ Max Repel ครับ สิบห้า ขวดไปเลย ใช้ประมาณ หนึ่งหมื่น เองนะ ราคาถูกครับ เอ้ย ไม่ใช่ Repel สิ Repel ราคาถูกนะครับ โอเค Hyper Potion เราก็มีเยอะอยู่นะ งั้นเราซื้อมาเยอะครับ ไปครับ ไปกันต่อ อันเดล่าเบย์นะครับ ไปหาซากปรักหักพังนะครับ Abyssal Ruin นี่ไง ที่ให้ดำน้ำนะครับ ลองสำรวจดูนิดนึงนะ มันมีรูน่าจะมีอยู่รูเดียวนี่นะ เอามีหลายรูครับ ตรงนี้ก็มีรูหนึ่ง เจอเทรนเนอร์นะครับ เดี๋ยวผมว่าผมเปลี่ยนโปเกมอนขึ้นหน้าดีกว่านะ แถวนี้มีโปเกมอน เทรนเนอร์ธาตุน้ำเยอะนะครับ น่าจะเอาตัวธาตุพืชมาฟาร์มเลเวลนะ อ่างั้น Iron Head ครับ คงไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้มั้ง เพราะว่าตรงนี้ก็ เป็นเทรนเนอร์ที่เลเวลไม่ค่อยเยอะนะครับ โอเคครับ เรียบร้อย สำรวจตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ วิธีวิธีลงใต้น้ำนะครับ ก็คือมากด A ตรง ตรงที่มันเป็นมืดๆเนี่ยนะครับ โอเค ลงไปกันเลย แต่ผมก็ยังไม่รู้นะว่าตอนนี้มันมีอยู่กี่หลุมนะครับ เห็นอยู่สองหลุมนะ ผมเล่นอีเวนต์นี้ไม่เป็นนะ คือคือทุกคน อ่า Repel effect จะหมดนะครับ กดลึกลงไปนะ ผมเล่นอีเวนต์นี้ไม่เป็นอะไม่รู้ว่าต้องทำยังไงนะครับ ก็จะมีอักษรอะไรนี่นะครับ ก็ไม่รู้นะ อันนี้ผมเล่นไม่เป็นจริงๆนะครับ ตรงนี้ก็มีอะไรนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพยายาม ชิดไปทาง อ่ะ มีเสียงนะครับ มีเสียงอะไรสักอย่าง ผมก็จะพยายาม ชิดทางซ้ายไว้นะครับ ตรงนี้มีไอเทมนะครับ น่าจะเป็นอีเวนต์ให้เราเก็บไอเทมนะครับ คงไม่มีอะไรนะ ได้ Toxic Plate มาครับ ผมไม่รู้เลยว่าลงมานี่มีประโยชน์อะไรนะ ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับเอ่อ เนื้อเรื่องหรือเปล่านะ เพราะว่าเล่นในภาค ผมเคยเล่นในภาค Black หนึ่งนะ Black White หนึ่งก็ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเป็นประโยชน์อะไรนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตรงนี้เล่นเล่นแล้วได้อะไร ก็ได้แต่ไอเทมนะครับ ไม่ไม่ได้มีอะไรส่งผลต่อเนื้อเรื่องเลย อ่ะ อันนี้ เกิดเสียง เกิดเสียงเอ่อ สะท้อนไปมานะครับ เกิดเสียงเอ็กโคสักอย่าง ตรงนั้นมีไอเทมนะ แต่ว่าผมยังหาทางเข้าไปไม่ได้นะครับ เราเราจะผมว่าเราเก็บไอเทมทุกทุกชิ้นก็คงไม่ได้หรอกนะ เราจำเป็นต้อง เอ่อพลาดไอเทมสักสักบางชิ้นไปแหละนะครับ อ่ะตรงนี้มีไอเทมครับ เป็น ไมเพลท นะครับ เอ่อ เสียงใกล้เข้ามานะ อะไรประมาณนั้นนะครับ Relic Statue นะครับ Sound Torrent of Water ครับ มันมีเวลาจำกัดนะครับ เออ มี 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 มีก้าวเดินที่จำกัดนะครับ ถ้าเราไป อ่ะ ตรงนี้ก็มี อยู่หนึ่งรูนะครับ มีโปเกมอนนะ เลเวลสามสิบครับ ตรงนี้ก็มีเทรนเนอร์ด้วยนะ เดี๋ยวหลบนิดนึงก่อนนะครับ ผมเปลี่ยนโปเกมอนขึ้นหน้านะครับ ไอเทมแบบเทคมา แล้วก็เอามาใส่ให้ คิวเลมครับ แล้วก็สลับมาขึ้นหน้าครับ ลองดูว่าแถวนี้มีอะไรอีกไหมนะครับ ทางนี้มีทางเข้าครับ มีทางไปสักอย่าง โอเค ไม่มีอะไรนะ อ้าว เรา เราไม่ได้ดื่มรีเพลเลยครับ คือเจอโปเกมอนนะ สงสัยลืมกดรีเพลนะครับ ลืมรีเพลนะ ก็ ฉีดรีเพลให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไปกันต่อครับ แถวนี้มีโอเคตรงตรงนี้มีเทรนเนอร์นะครับ ก็สู้ไป ตอนนี้เราเจอสามรูแล้วครับ สำรวจไปหนึ่งรูนะ เป็นรูทางขวานะครับ แล้วมันจะมีรูข้างล่างแล้วก็ รูข้างบนนะครับ ตอนนี้เราอยู่รูข้างล่างนะ อันนี้โปเกมอนถ้า น่าจะเป็นน้ำแข็งนะครับ เดี๋ยวเราโจมตีด้วยสายฟ้าดูนะครับ โอเค น่าจะเป็นน้ำกับน้ำแข็งนะ แพ้สายฟ้านะครับ มาดูทางนี้นะครับ โอเค ตรงนี้มีไอเทมนะ แล้วก็มีเทรนเนอร์ด้วยนะครับ Splash Plate ครับ อ่ะ ตรงนี้ก็ท้าสู้ไปเลยนะครับ ไม่นานครับ แป๊บเดียว ท้าสู้ เก็บงงเก็บเงินไปนะ อ่ะ เป็นธาตุบินนะครับ โปเกมอนธาตุบินนี่น่าจะแพ้น้ำแข็งนะครับ แต่ว่าธาตุน้ำน่าจะต้านน้ำแข็ง ผมลองโจมตีดู อ๋อ critical hit นะครับ แต่ว่าไม่ได้เกิดผลอะไรนะครับ ไม่แพ้แล้วไม่ชนะนะ ก็โจมตีไปปกติครับ อันนี้เป็นธาตุน้ำนะครับ อ่า โจมตีด้วยธาตุมังกรแล้วกันนะ เดี๋ยวเรามาสำรวจทางนี้อีกนิดนึงนะครับ เอาตรงนี้มีเอ่อโปเกมอนครับ ลอยตุ๊ป่องตุ๊ป่องเลยนะ เป็นเลเวลสี่สิบเลยนะครับ เป็นร่าง เป็นร่างสมบูรณ์เลยนะ ไอตัวนี้เคยเจออยู่ตรงยิมครับ เป็นตัวโปเกมอนที่โหดมากนะ เคยเจออยู่ยิมน้ำนะครับ โหดมากนะตัวนี้ โอเค ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไป อ้อ ตรงนี้ก็มีอีกรูหนึ่งครับ โอเค เราเจอสี่รูนะครับ มันมีอยู่สี่รูนะ เราก็สำรวจลงทีละรูนะครับ เราไปสำรวจรูแรกแล้ว อันนี้รูที่สองนะครับ ไปกันเลยนะ ก็ไม่รู้มันมีประโยชน์อะไรนะครับ การมาเล่นอีเวนต์แบบนี้ ผมคิดว่ามันไม่ได้อะไรเลยนะ มันไม่เกี่ยวอะไรกับเนื้อเรื่องเลยนะ มันน่าจะเป็นอีเวนต์แจกไอเทมเฉยๆนะครับ ไออีเวนต์แจกไอเทมท้ายเกมนะ ไม่มีผลอะไรกับเนื้อเรื่องนะครับ อ่ะ ตรงนี้ repel ไม่ต้องใช้ครับ เพราะว่าแถวนี้ไม่มีโปเกมอนเนาะ ผมก็จะพยายามไปทางซ้ายนะครับ ตรงนี้ก็จะมีแจ้งเตือนขึ้นนะครับ เวลามันหยุดชะงักนะ ได้ Dread Page นะครับ ชิดซ้ายไปนะครับ ตรงนี้มีไอเทมหนึ่งชิ้นครับ เป็น Relic Silver ครับ คืออะไรไม่รู้นะ เกมนี้มันก็มากมายหลายอย่างนะครับ ไอเทมก็เยอะนะ ชิดซ้ายไปนะครับ ชิดซ้ายไปเรื่อยๆ อ่า มีการแจ้งเตือนนะ มันมีจำนวนก้าวจำกัดนะครับ ถ้าเราก้าวไปเรื่อยๆ มันจะ เด้งออกนะครับ เป็นอีเวนต์แจกไอเทมก็อย่างนี้แหละนะครับ ไม่มีอะไร ทางซ้ายนะครับ อ่ะ ตรงนี้มีไอเทมนะ Relic Copper ครับ อ่า เดี๋ยวผมขอจัดจัดท่านั่งนิดนึงนะ คือผมนั่งมานาน นั่งท่าไม่ดีนะครับ คือปวดคอเลย อ่า คือนั่งผิดท่านิดนึงนะ ค่อนข้างปวดคอครับ โอเคครับ สั่นแรงแล้วนะ โอเคครับ หมดเวลานะ หมดจำนวนเก้าครับ ทีนี้ก็เหลือ เอ่อ ข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะครับ ซ้ายกับ ซ้ายกับขวาเราไปแล้วนะครับ เหลือข้างบนกับข้างล่างนะครับ เราก็ไปสำรวจกันนะ อีเวนต์ อีเวนต์นะครับ อีเวนต์แจกท่า เอ้ย อีเวนต์แจกไอเทมนะครับ ไอของพวกนี้ก็น่าจะเป็นของสวมใส่นะครับ เนี่ย ของมันจะอยู่ในไอเทมนะครับ ข้างล่าง อ๋อ เป็นเอาไว้ เป็นของไว้ขายครับ มีของไว้สวมใส่ก็มีนะ อันนี้ก็ขายได้ครับ เป็นของราคาแพงจาก เอ่อ เมืองโบราณนะครับ เอ่อ เป็นของเอาไว้ขายเนาะ มีของเอาไว้ขายแล้วก็ของไว้สวมใส่นะครับ เราก็สเต็ปเดิมครับ ประมาณ เอ่อ ชิดซ้ายไปนะครับ ตัวนี้ไอเทมครับ Stone Plate ครับ เกาจมูกนิดนึงนะ รู้สึกคันๆครับ อ่ะ มันก็จะมีแจ้งเตือนนะครับ ไปได้ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะครับ ค่อนข้างไปได้ใกล้นะ Insect Plate ครับ อ่า เป็นเพลทแมลงนะครับ เอาไว้สวมใส่ให้ธาตุแมลง ทางนี้มีอะไรหรือเปล่าครับ ก็ไม่มีอะไรนะ ตรงนี้มีไอเทมนะครับ ตรงนี้ไม่มีนะ อ่ะมี น่าจะใกล้หมดเก้าแล้วครับ ตอนนี้ สั่นแรงขึ้นละ ตรงนี้มีไอเทมนะ แต่ว่าเราไปไม่ถึงนะครับ ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่าครับ ไม่มีนะ แล้วตรงนี้เข้ามาได้แล้วครับ ตรงนี้ก็เริ่มสั่นแรงแล้วนะ ใกล้ใกล้หมดเวลาแล้วครับ ผมก็ตรงนี้ได้ไอเทมน้อยมากครับ ไม่ได้เลยเลย ไม่ค่อยได้อะไรเลยนะครับ ได้ของขายครับ Relic Grouper เอาไปขายเอาเงินครับ อ่ะหมดเวลาแล้วครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่ข้างล่างนะครับ เราสำรวจสามจุดแล้วนะ ต่อไปก็จุดที่สี่ครับ จุดสุดท้าย อยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะเราไม่เราไม่ได้ใช้ repel นะครับ ก็เจอโปเกมอนนะครับ เท่นะครับ คิวเลม เดี๋ยวจะฟาร์มให้เวลแปดสิบเลยนะครับ เดี๋ยวพอผมสำรวจเอ่อสี่จุดครบเสร็จแล้วผมจะลอง เอ่อถ้าถ้าผมสำรวจเอ่อสี่จุดเสร็จนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่สี่แล้ว ผมจะลองสำรวจดูบนหน้าน้ำนะครับ ว่าจะมี ว่าจะมีหลุม เอ่อที่ห้าขึ้นมาหรือเปล่านะครับ มันอาจจะเป็นแบบถ้าเราครบสำรวจครบสี่จุดแล้วอะไรอย่างนี้ มันอาจจะมีหลุมที่ห้าขึ้นมานะ ให้ให้ไปตามเนื้อเรื่องอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ผมคิดว่าก็คงจะไม่มีหรอกนะ มันน่าจะเป็นแค่อีเวนต์ให้เอาไอเทมไม่เฉยนะ คงไม่มีเนื้อเรื่องอะไรหรอกนะครับ แต่ว่าก็ต้องลองสำรวจดูนะครับ เผื่อมันเป็นเอ่อ เผื่อมันเป็นเอ่อเนื้อเรื่องนะครับ โอเคครับ ไปสำรวจกันเลย เสียงใน part นี้ก็จะเบานิดนึงนะครับ ก็ คงต้องเปิดเสียงดังๆนะครับ เพราะว่า ผม cast เกมตอนกลางคืนนะครับ ตอนนี้ก็ สองทุ่มครึ่งแล้วนะ อีกสามนาทีก็สองทุ่มครึ่งแล้วครับ ก็จะพยายามชิดซ้ายไปนะครับ เอ่อ เป็น step เดิมนะ Spooky Place ครับ อ่า ตัวนี้มีไอเทมนะ Relic Silver ครับ ของขายนะ อ้าว เราเจอไอเทมรัวเลยนะครับ ในนี้ เป็น Xcycle Plate ครับ Icicle อ๋อ เป็นแผ่นน้ำแข็งครับ เป็นแผ่นน้ำแข็งนะ เอาไว้สวมใส่ให้โปเกมอนธาตุน้ำแข็งครับ เราก็ชิดซ้ายมานะครับ ชิดซ้าย ชิดซ้ายนะครับ โอเค ผมนึกว่าจะเป็นทางวนนะ ไม่ ไม่ได้วนนะครับ อ่า อันนี้ก็น้ำ น้ำสั่นไหวนะครับ ไปกันต่อครับ ทางซ้ายนะครับ ทางซ้าย พยายามชิดซ้ายนะครับ ชิดซ้ายผ่านตลอดครับ <laughs> ชิดซ้ายครับ อ่า สั่นใหญ่แล้วครับ ตอนนี้ก็ไม่เจอไอเทมอะไรแล้วนะ ไม่ค่อยเจอแล้วนะครับ เราน่าจะเจอตั้งแต่แรกเยอะนะ ก็เลยไม่ค่อยเจอเยอะนะครับ แสดงว่าไอเทมมันก็ใกล้หมดเหมือนกันนะครับ Torrent of Water ครับ อ่า สุดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราสำรวจหน้าน้ำกันดูนะครับ ว่ามีอะไร มีหลุมอะไรขึ้นไหมนะครับ แต่ผมว่าก็คงจะไม่มีแหละ แล้วแหละนะครับ ว่ายังเหลือหลุมอยู่หรือเปล่านะ ถ้า ถ้าเหลือหลุมเราก็จะลงไปนะครับ สำรวจหน้าน้ำกัน อันนี้หลุมนี้เรามาแล้วนะ เป็นหลุมทางซ้ายนะครับ อันนี้ก็เป็น เป็นทางเข้าถ้ำนะครับ อ่า หลุมนี้ไม่มีอะไรนะ ตรงนี้หน้าน้ำก็ดูปกติดีนะครับ อันนี้หลุมทางขวาเนาะ ก็ไม่มีหลุมอะไรเพิ่มแล้วนะครับ ตรงนี้ ก็ดูไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไรเลย ลองวนกลับไปดูครับ แถวนี้ก็ไม่มีหลุมอะไรแล้วนะครับ เราลองมาดูทางนี้ดูนะ แถวนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็นที่ธรรมดานะ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ มีทางไปต่อเลยหรือเปล่า ก็น่าจะไม่มีนะครับ อ้าว แต่ว่าตรงนี้มี เอ่อ อีเวนต์หรือเปล่าครับ หรือว่าเขาอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว ผมจำไม่ได้อะ Ancient people I read the opinion we read now keeps researching you need to write down abyssal rune shipper เราต้องอะไรนะ Paper ancient people read in the how read now keep searching you need to write down abyssal rune shipper เราต้องอ่านไอ้ข้างใต้ให้หมดเหรอ ผมก็ไม่เข้าใจนะครับ เอาเป็นว่าผมไม่เล่นแล้วแล้วกัน ก็ค่อนข้างเสียเวลานะ ก็ไม่รู้นะว่าเล่นยังไง May I help you เดี๋ยวเราขายไอเทมกันนะครับ ได้ไอเทมมาขายนะ อันนี้ก็ขายได้ราคาดีนะครับ อ๋อเขาไม่สามารถซื้อได้นะครับ มันเป็นของราคาแพงนะครับ เขาไม่สามารถซื้อได้ น่าจะต้องหาคนขายนะครับ อันนี้ อันนี้ก็คงต้องเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับ มันขายไม่ได้นะ โอเค ก็สำหรับ part นี้ก็น่าจะมีเท่านี้แหละแหละนะครับ เอาไว้เจอกันตอนหน้านะครับ ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ